สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธครับ FC น้องพุทโธเด็กมีเซนส์ครับ น้องเพิ่นฝันเห็นปู่พญานาคครับ FC ปู่พญานาคห้าหัวครับเคยบอกเลขถูกบอกเลขแม่นเนาะครับ FC มาเข้าฝันบอกเลขน้องพุทโธครับเลื่อยขึ้นมาจากน้ำครับหาหัวตัวสีทองเหลืองอลามเลยครับ FC แตกแสงมาบๆครับ ปู่พญานาคหาเศียรนี่ครับ ขึ้นมาจากน้ำแปลงกายเป็นผู้เฒ่าหนวดขาวครับมาบอกเลข2ตัวน้องพุทโธงวดวันที่16มิถุนายนพศ2568นี่เนาะ ตอนนี้น้องพุทโธเพิ่นมาทำบุญครับ FC ก็ต้องติดตามมากับน้องพุทโธครับอยู่ที่วัดครับ FC สวัสดีครับน้องพุทโธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
น้องพุทโธสวัสดีค่ะ
ครับ น้องพุทโธครับ FC บอกเลขแม่น เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับน้องพุทโธฝันแนวใดก่อนครับ
ครับ ผมมาทำบุญครับ
มาทำบุญเนาะ
ครับ
ครับผม
มื้อคืนวานผมฝันเห็นพญานาคครับ
ฝันเห็นพญานาค
ครับ เพิ่นเป็นตัวสีทองครับ
ครับผม
ห้าหัวครับ
หาหัวหาเศียรก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นเลื้อยอยู่ในน้ำครับ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เลื้อยขึ้นมาหาผม
ครับ
เพิ่นก็กลายร่างเป็นแปลงกายเป็นผู้เฒ่าครับ
กลายร่างเป็นผู้เฒ่าเลย
ครับ หนวดยาวครับ
หนวดยาว
ครับ ใส่ชุดดำ เอ๊ย ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาว
ครับ
ครับผม
หนวดยาวใส่ชุดขาว
ครับ
เพิ่นก็มาคุยกับผมครับ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นส่องเห็นผมนั่งสมาธิครับ
เพิ่นส่องเห็นเนาะ
ครับ
ครับอู้ดีหลายครับ
เพิ่นก็บอกว่าให้เฮ็ดต่อไปดีหลายครับเพิ่นว่า
ดีหลายทำความดีเนาะ
ครับ
ครับผม
เสร็จแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะบอกเลขครับเพิ่นว่า
เพิ่นจะบอกเลข
ครับ
ครับผมอุ๊ยนานได้แล้วครับปู่พญานาคนี่เพิ่นเคยบอก ก็ถูกอยู่ครับ FC แต่ก็บ่ได้ฝันเกี่ยวจักเทื่อเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับน้องพุทโธฝันมื้อใดครับนี่
ก็ฝันเมื่อคืนครับ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย
ครับ
ครับเมื่อคืนวันที่14เนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้วันที่15ครับ FC งวดวันที่16มิถุนายนพศ2568แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับน้องพุทโธของเฮาครับ เพิ่นมาบอก2ตัวหรือ3ตัวครับเพิ่นบอกเลข
ก็สองตัวครับ
2ตัว
ครับ
อืม2ตัวครับเอ้าตัวไหนครับน้องพุทโธ
ครับ เพิ่นก็บอกว่า19ครับ
19
ครับ
ครับ
19แล้วก็94ครับ
19
ครับ
แล้วก็ 94ครับผม
ครับ เอ๊ย19 14ครับ
19แล้วก็14
ครับ กลับกันนำก็ได้ครับ
ครับ19แล้วก็14 94บ่แม่นบ่
94ก็เอานำก็ได้ครับ
<laughs> เอานำก็ได้เนาะเอา94นำแหน่จักหน่อย ครับ FC เพราะว่า เว้าผิดอาจเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมา บงปากก็ได้เด้อครับนี่ นะครับ FC อาจเจ้าที่เจ้าทางปู่เพิ่นมาบงปากก็ได้เป็น94ก็ได้ครับนี่ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ครับอยู่ข้างหลังนี่เนาะครับเนาะ19หรือว่า94หรือว่า19 14 94เนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับผมอ้าวปู่เพิ่นมาบอก19กับ14แล้วก็น้องพุทโธเพิ่นเว้าผิดนี่เป็น94ครับ FC จังได๋อีกครับบาดนี้
ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้
ครับ เพิ่นก็เลื้อยลงน้ำเลยครับ
เลื่อยลงน้ำเลย
ครับ เริ่มแรกเพิ่นก็ย่างลงไปน้ำครับ เสร็จแล้วเพิ่นก็กลายเป็นพญานาคครับ
เป็นพญานาคเลย
ครับ
สีหยังก่อนนะครับ
สีทองครับ
สีทองเหลืองอร่ามเลยเนาะ
ครับ
โอ้ยคักสาธุสาธุครับเป็นจังไดครับความเคลื่อนไหวของอัน อิหยังเกาะ กุมารทองเป็นจังไดครับน้องพุทโธมาบอกเลขบ่ครับ
ก็บ่ทันมาหาเลยครับ
บ่ได้มาหาเนาะไอ้แดงกุมารทองยังบ่ทันมาครับ FC
ครับ
เอาก็บ่เป็นหยังครับ ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะต้องมีสามดาวถามหยังอีกครับ
บ่มีหยังแล้วค่ะ
เพิ่นบ่ได้บอกเลขสามตัวเนาะเสียดายเนาะ
ครับ ก็ตัดเอาอยู่หั้นก็ได้ครับ
สมกันอยู่นี่แหละเนาะครับ
ครับ
ครับผมเอา FC คันถ้ามักสามตัวนี่ให้เอาหนึ่งใส่ก็ได้194ก็ได้เนาะครับเนาะ เพื่อมาสามตัวครับขอบคุณครับน้องพุทโธครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
น้องพุทโธขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นมาทำบุญครับ FC พี่ครับเบิ่งเด้อครับพี่ ข้างหลังพี่ครับ มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์ตัวครับนี่ ครับพระศิวลีเนาะครับเนาะพระพิฆเนศครับ มีแต่ ดีๆทั้งนั้นเลยเอาครับเอาไว้แคปหน้าจอครับ FC แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ1919ครับกลับลงเป็น16นำเด้อเลขเก้านี่ให้หมุนขึ้นนำ FC 19หรือว่า14น้องพุทโธเพิ่นเว้าผิดนี่ก็คือ94ครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ครับมื้อนี้ครับ FC ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ